คลิปวิดีโอนี้นะครับก็ ผมอยู่ที่บ้านดงแม่นางเมืองนะครับตำบลตาสังอำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์นะครับก็เป็นแหล่งโบราณคดีนะครับซากโบราณวัตถุ ที่ถูกค้นพบนะครับ ที่นี่นะครับก็บ่งบอกว่าเป็นเมืองโบราณแห่งนี้นะครับมีการ ตั้งถิ่นฐานนะครับมาตั้งแต่สมัยประวัติศาสตร์นะครับ ก็น่าจะเป็นตอนปลายจนถึงสมัย ธราวดีนะครับและสมัยลพบุรีตอนต้นนะครับ ราวพุทธศตวรรษที่
ดู
สิบสี่ สิบแปด
ดอกไม้ร่วงเต็มเลยนะฮะ
นะครับ ดังปรากฏหลักฐานที่พระสถูปเพิ่งค้นพบใหม่นะครับ
แรงมาก
เป็นสถูปสมัยธราวดีนะครับพบโครงกระดูกจำนวนมากนะครับคล้ายถูก พันธนาการนะครับอันเป็น วัฒนธรรมนะครับยุคก่อนประวัติศาสตร์นั่นเองนะครับ และนอกจากนี้นะครับก็ยังค้นพบนะครับพระพุทธรูป และภาพพิมพ์สมัยธราวดีนะฮะตอนปลาย ต่อจากสมัยลพบุรีนะครับ พบ ไหขอมนะครับเครื่องถ้วยจีนสมัยราชวงศ์ ซ้องนะครับและพบจารึกหินชนวนนะครับ เขียนด้วยอักษรอินเดียและขอมนะครับหลักฐานที่พบส่วนใหญ่นะฮะกำหนดอยู่ใน ราชวงศ์ ธราวดีครับตอนปลายนะครับจารึกที่พบยังระบุศักราชตรงกับพศ หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์นั่นเองนะครับผม
นี่กูเก่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขี่รถไว้นี่เลย
อ๋อ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปมีทางเลี้ยวเข้าไปนู่นน่ะเดินเข้าไปเลย ขี่รถเข้าไปถึงที่เลย
ก็อันนี้เป็นซากเมืองโบราณนะครับ ก็ ผมเข้ามาแบบไม่รู้ข้อมูลอะไรกับเกี่ยวกับที่นี่เลยนะฮะ เพราะว่า ผมเห็นเอ๊ะผมยังแปลกใจว่า เมืองโบราณนะครับ มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงครับ ก็สอบถามลุงที่เขาอยู่ในพื้นที่นะครับ เขาบอกว่าเมืองแห่งนี้นะครับ สร้างนะครับ เก่ากว่าสุโขทัยอีกครับ ก็ น่าสนใจมากครับ ก็ ทิ้งไว้แค่ร่องรอยแค่นี้นะครับ เพราะว่าจมอยู่กับพื้นดินหมดแล้วครับ เพราะว่า ผ่านกาลเวลาครับ แล้วก็ จบจนมาถึงปัจจุบัน ก็ นานเหมือนกันนะครับ